คาญไม่เอาแล้วว่าจริงๆนะ
โอ้ไม่ไม่แต่คนไม่เหลือแล้วเนี่ย มันโดนจิ๊กซอว์กันหมดแล้ว
คนไทยกูไม่รำคาญหรอกกูรำคาญบังอ่ะเวลามันพูดชอบพูดแบบไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้ก็กินไม่ไงยาเข้ามาไม่ทันไง
แม่งชอบพูดแบบเออเออ
ยาเข้ามา
ให้มันโดดไปเองมันเก็บแรง
เออเออพี่กิต
มันเก็บไปแล้วเก็บแรง
มันไม่ได้เก็บนั่นแหละมันมันโดดเหลือยี่สิบคนไม่เก็บนะโดดฟาติกต่อมาเนี่ย
ก็เราเก็บไงมันไม่เก็บเราเก็บไง
เนาะเราเราเก็บแล้วเหรอเฮ้ยมี
มาดิงานกันเหรอดิ
ขอของงานยัดนะเว้ยของงานยัดมันนะ
มีมีที่นึง ที่เดียวที่เดียวที่เดียว
เอองานยัดมามามาตามตามตามกูลงมานี่กูลงมานี่
เออกูมากลางแล้วเนี่ย มากลางแล้ว บ้านนี้ต้น เจ็บมาก
โอเค
มากหนึ่ง
ปีนไม่ขึ้น
มีที่ลงช้านะ
สามชั้นตัวนึง
ปีนไม่ขึ้น
สามชั้นตัวนึง
สวยสวยสวย
ลอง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 
เฮ้ยซ้ายใครอะพี่กิต
โอ้ไม่โดดอะไรเหี้ย
มีคนลงมาใหม่
กำลังไปกำลังไปช่วย
สามชั้นกู
บ้านใหญ่
ครับ
หมดแล้ว
ตี้ไหนอะ
<laughs> ไม่ทันแล้วครับ
หัวใจมีอะ
ฮะ
อะไรพี่เปิดในออเหรอ
มีอีกจริงเหรอ
ใช่
เออมันบอกว่าโหลครับโหลครับขอ
ที่ได้หมดแล้ว
หัวใจ
ชุบได้ไหมเนี่ยบ้านเนี้ย
ไม่หัวใจมีหัวใจมีคนนะ
เขาก็คุยนะเขาก็ตอบนะแต่เขาบอกว่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับพี่ไม่ทันแล้ว
บ้านนาล่าสุด <laughs> ไม่ทันแล้วครับ
อันนี้หมดตีหนึ่งหัวใจมีคน
เจอมาแล้ว
เห็นล้มโดดตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มียาวหายาแป๊บ
ตอนนี้เป็นต่อสออยู่เพื่อน
ไม่ใช่ปืนโผล่ปืนโผล่ปืนโผล่อยู่มาร์กเลย
เออเจอละดีละ
วิ่ง
ทันปะรออยู่ ไอ้เพื่อนมีนะอยู่เพื่อนอยู่ไกล
ทัน
หายไปไหนวะ เออ
วอตตาฝาก
หกหลังมันอะ
ไอ้เฮงมันเก็บของไวจังวะไอ้เหี้ย
ปุ่มใหม่เนี่ยนิ้วชี้กดด้วยเนี่ย ใช้ได้
ลูกพี่ล็อกไงไอ้ลูกพี่ท็อปไงก็เงี้ย เรียกลูกพี่ท็อปใช่ปะล่ะ
เบียวไปหมดอะ
ไม่ได้เบียวแต่รู้สึกว่าพอปรับมาอันนี้มันมันเห็นผลจริงมันไม่บังจอหรอกไม่มันเขาเรียกว่าไม่บังตอนที่ผมทัดจออะ ปกติทัดจอแล้วมันบัง พอปรับมาแล้วไม่บังก็เลย
พี่ก็เป็น
Marked a location.
ดีขึ้น
เดียว
คือเวลาแบบเวลาผมจะยิงอะผมต้องปิดเก็บของก่อนไงแต่อย่างนี้ไม่ต้องปิดแล้ว
ไม่ พี่ก็เป็นหมายถึงว่าพี่ก็เบียวเหมือนกัน
มันไม่บังแล้ว
I need a grip.
ชักหนัก
เดียว
เบียว
เดี๋ยวจัดอะ
จริง
ที่เบียวแค่คนเดียวคือลูกพี่กายหงิด
เดียวจัดอะ
I need a grip.
แหมโทนี่อย่าให้พูดถึงอดีตมึงนะมึงหนักมึงเข้าขั้นเลยแหละ
อะไร เอ้าปัจจุบันบ้านน้ำบดีครับดูปัจจุบันกูสิ ไม่เบี้ยวนะ
ดีละดีละ ดีแล้วครับ เราก็ไม่ได้เบียวเราเห็นอะไรที่มัน
ปัจจุบันสำคัญที่สุด
เราเห็นอะไรที่มันดีเราก็มาทำอะไรไม่ดีเราก็ไม่ทำ
โอ้โหเหี้ยคนดีอีกแล้ว
เอ้า
มีคูณสามเหรียญนะ
เอาจ้ะ
เล่นคูณสามอีก เบียวอาคูณสามอีก
อาคูณสามมากูเล่นอยู่แล้วแต่ตอนนี้กูเล่นคูณสามทุกอย่างละ
เบียวเขาว่าเขาว่า
นั่นนะ
แต่ก่อนกูเล่นอ่ะกูเล่นแค่อาคูณสามจริง
มีเขาว่าเขาว่าใครเล่น เขาว่าใครเล่นนะคูณสามอะ
แล้ว พร้อมเล่น
ไออีทเปล่า เอฟ ซี อีทปะเนี่ย
ใช่เหรอไอ้ทำมาได้คูณสามเหรอ
อีท ท็อปเล่นคูณสาม
นั่นไง
ถ้ามันเลือกมันเลือกคูณสาม
ไออีทเปล่าแป๊บนึงขอดูหมวกก่อนไม่มีหมวก
แต่คูณสามยิงง่ายคูณสี่
คูณสามยิงง่ายจริงสเปรย์รถก็ง่ายกว่า
แต่ก่อนอะคูณสี่ยิงง่ายกว่า ตอนนี้คูณสามแล้ว
พี่พี่ได้หมวกแล้วน้องรอแป๊บ
ไปดิดี
ดึกๆแบบนี้หัวใจ
ดีครับสวัสดีครับ
อย่างไร บุ้ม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 
ไปเลย
คนดูครับคลิปนี้ไม่เด้งเลยอ่ะคนดูนานๆทีมา
โคตร
stream นะเนี่ย
โทนี่เคยเบียวใครครับโทนี่เคยเบียวใครให้เจ้าตัวตอบไหม
คุณนึกว่าจะมีคนขับให้
มันมันเป็นช่วงแบบเขาเรียกว่า คือมันเป็นช่วงที่ใครเก่งก็เอาของคนนั้นมาก่อนอ่ะ คือช่วงที่แบบพัฒนาตัวเอง ช่วงไฟแรง คือใครเก่งก็คือ
ไปข้างหน้าวิ่งอยู่ซ้ายมือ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 เนินเลยเนินเลย
กูได้ตายกูได้
คือใครเก่งก็คนนั้นน่ะ
โดนดิ
เฮ้ยใครวะเนี่ยพี่น้ำเหรอ ไอเฮงรู้รู้จักไหมพี่น้ำเนี่ย
ไปดิอย่าจอดนาน
ไม่รู้จักน้ำไหน น้ำไหนน้ำจืดเหรอ
แฟนเก่าพี่เต้อะเฮ้ย
นั่นกูว่าแล้ว ไปขับเข้าบ้านก่อนยิวขับเข้าบ้านก่อน
กูรับไม่กินอยู่ไอ้กินจะตายอ๋อไอ้โฮจะตายนี่หว่า
เออปล่อยเลย
<laughs>
อุ้ยเชี่ยกวน
อืมเจ็บวัดเจ็บวัด อุ้ยมันสวนมันสวน
เฮ้ย อยาอยาอยาโอ้ตายมา เฮ้ยพี่ พี่ยิงให้หน่อยซ้ายเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวย
ใจเย็นๆดิเฮียซ้ายก็มีขวาก็มา
เออ
สวยสวยสวย
ใจร้อนชิบหาย ไอ้เฮีย
ยังไม่
เหี้ย
เชี่ยมันมันลากไม่ตาย
สวนกู
โอ้มันลากผมไม่ตาย
ไม่เมื่อกี้มันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเฮง
เออเออไม่เป็นไรไม่
ที่สวนให้หมดอยู่ใจเย็น
คือผมกลัวโดนลากไม่หรอก
เอางี้ชุบชุบกันไปนะผมตั้งตั้งโซนให้ก่อนนะเดี๋ยวมาอีกนะเดี๋ยวโดนมาอีก
กูกลัวตาย กูกลัวตาย
กูเข้าบ้านก่อน
กลัวตายแม่ง
ชุบกันไปชุบกันไปขอ
ว่า
ไอ้
เข้าบ้านก่อน
จะมาอีก
เฮีย ไม่คือเมื่อกี้มันตั้งโซนรอเราขับรถมาเลยตัวเนี้ย
ผมถึงบอกพี่ไงให้ขับไปปล่อยพี่กินไปเลย
คือพี่นะพี่นะ นี่ไง ใครวะ ไอ้โทรจำได้ไหมแฟนพี่เต้อะแฟนเก่าอ่ะน้ำอ่ะอลิสเอ็กอ่ะเออคนนี้ไม่ใช่เหรอ
อลิสเหรอ อลิสา ไม่รู้อะ
ใช่
ตัวพี่เต้แล้วพี่เต้เอามาเล่นหรือเปล่า
ชื่อนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่หรอมั้ง เต้จะออกมาเล่นทำไม
อ๋อไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนี่
ไม่รู้พี่เต้มีแฟนหลายคนหรือเปล่า
โอ้โห
ฮะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนี่
โอ้
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้เพื่อนหวานเจี๊ยบเพื่อนเออ ถ้าเพื่อนเต้ฟังอยู่ก็ตามนั้นนะเพื่อน
เพื่อนเต้
คุณโดนสวนได้ไงเนี่ยโอ้โห
กูเตะไว้กว่า
เฮ้ย มึง กลับกันไม่เหรอ เราจะปีกวิเวกมันเนี่ย
ปากกามันโคตรกากเลยเฮีย
ไม่เป็นไรเราถือว่าเราเทรดกันไวนะเมื่อกี้เพื่อนเรา reflex ช่วยกันดีนะ
ไม่ปั๊มยาเลยอ่ะเพื่อนเดินออกมายิงเลยอ่ะ
เออ
เล่นใหม่ๆผมเบียวจอสมิธเลยโอ้โหเล่นยากนะพี่ไปเบียวจอสมิธเนี่ย เล่นยากแล้วเล่นใหม่ๆด้วยอะ
ทำไมต้องวงล่างอ่ะ มันไม่คนเลยแค่เนี้ย
มือล็อก ข้างล่างไม่มีคนแล้วพี่แม่งลงข้างบนกันอะ ลงโพกับเราก็สองอะก็เราอีกก็เหลือแปดตัวแล้วข้างล่างที่โดดข้างล่าง
ถ้าเบียร์แบบเบียวขั้นหนักๆเลยนะผมเบียวไอไลเส้นช่วงช่วงหนึ่งอ่ะเบียวแบบขั้นหนักเลย แล้วก็มาออเดอร์หลังจากออเดอร์ก็ไม่ได้ไม่ได้
โอ้มัน
แต่มัน
เบียวใครแล้ว
มัน
มันเติมจริงไอ้เหี้ยอะไรเช่นเนี่ย
มันเป็นทรงแบบใครใครเก่งมันก็ต้องแบบอย่างนั้นแหละคนดูเว้ย มันคือตาม meta ของคนเก่งอ่ะคือเขาเล่นยังไงได้ดีเราก็ต้องทำตามอ่ะ มันคือแนวทางอ่ะ ไม่ไงก็อยู่กับที่ไง
แล้วทำไมยังไม่ตามไอ้กิจอ่ะ ไอ้กิจไม่เก่งเหรอไอ้เกม
หลังจากหลังจากเบียวออเดอร์เสร็จก็มามาเบียวพวกเกาหลีแต่พวกเกาหลีนี่คือหมายถึงว่าเบียวสไตล์การเล่นมันอะไม่ใช่เป็น player อะ
ปุ่มปุ่มเดินไหนอ่ะเอ้ยเฮ้ยเรือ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 ขับอยู่ขับอยู่ขับอยู่
เฮ้ยโอ้เลือด
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยใครไอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออยิงสิไม่ละยิงดอกในน้ำไป
ใครเขาว่ายน้ำไปอะโอ้โหแม่มึงจะไปเคมาสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้โห หิว หิวจัง
ยังไงสะพานอะเรายังไงดี
บึ้มบึ้มบึ้ม
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนเลยเพื่อน
อันนี้ผมผมผมขับแบบพิวๆเว้ยนะ
พร้อมส่วนเพื่อน
เพื่อนผมจะอ้วกเพื่อนผมกินข้าวอยู่เพื่อนผมจะอ้วก
ไว้ <laughs>
ไม่มัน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 ถือปืนไม่ได้เหรอทำไมถือปืนไม่ได้อะ
เรือลำนั้นมันต้องถือ ยู เอ็ม พี เพื่อน ต้องถือ เอ็มจีเพื่อนเรือลำนั้นอ่ะ
สวยเพื่อนของเราของหวานเพื่อน
โอ้โหแม่งเลยเออกูกำเนิดก็ได้ เอาหันหันหัวไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
แม่งกำเนิดปิดคิวเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ตายเพื่อนมาได้แล้ว
มันไปไหนแล้ววะ ไอ้แว่นมันไปไหนแล้วอย่าหมกดิ
เอ้า ไม่หันจอไม่ได้วะ
ไม่เร็วดิเพื่อนรออยู่เนี่ย
ไม่มันหันจอไม่ได้
อย่าหมกดิมันอยู่ไหนมึง
เพื่อน
เพื่อนคอหิว
แจ้งจุดให้เพื่อนยิงดิ
ไม่มาอยู่นี้เนี่ยมันอยู่กับกูเนี่ยมันถึงแล้วเหรอ
เพื่อนอยู่ไหนอะ
ตาย
เออได้เลย
มันเห็น
ดี ออกกินน้ำนะ
เฮ้ยข้างหน้านั่นอะไรนะ
เดี๋ยวถ้าหมดเดี๋ยวไปเอาให้
เฮ้ยซ้ายมือเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
พูดเปล่า
ไว้ไหนเพื่อนไว้ไหนเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพื่อนนี่หิวคิวจัดเลยนะเพื่อน
โอ้โห
กระโดดลงน้ำยังไหวเพื่อน
เขาขึ้นไม่ได้อะ อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งโดดแล้วมันตก
ว้าย
มาแล้ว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 
เป็นเพื่อนลำอ่ะ
เพื่อนเล่นงี้เราจะไปเล่นที่อื่นแล้วนะเพื่อน
<laughs>
<laughs> คุณคุณไหมเพื่อน
มาแล้ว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 
คำนี้เพื่อน
คุณคุณคุณ
<laughs> เติมมันก่อนเพื่อน
เติมมันกับเพื่อนเติมมันกับเพื่อนเติมมันกับเพื่อน
ปั๊มไม่แน่ระเบิดได้นะผลพีซีอ่ะ <laughs> ยิง
อุ้ยเหี้ยเน็ตลั่นลูก
ยิงปั๊มระเบิดเลยอ่ะ
เพื่อนสบายดีครับสบายดียัง เนี่ยคนดูแบบกูอยู่ในสโมกอย่างเงี้ยแล้วดูกูกด F อะเห็นไหม เห็นทุกอย่างเลยปะ เนี่ยคือบั๊ก ดูดิ มืดตึ๊บอะกด F ปุ๊บเห็นทุกอย่าง ทุกคนช่วยช่วยไปแจ้งเกมไอ้นี่หน่อยช่วยแจ้งตัวอะไรนะวีวีอ่ะใช่ไหมวีวีไหม ที่เป็นไอตัวคำสั่ง
พี่พี่
เออ
ขอดูตั้ง frame rate หน่อย
คนดูช่วยไปแจ้ง เอ วี วี หน่อยให้มันแก้บั๊กสโมกที
ผมไม่ได้ใช้ของ beta ไม่รู้มันต่างกันยังไง
ขอบคุณรอซอนจากคิมครับ พี่คิมจองเอ็ม
เบต้ามันยังทดลองอยู่อะ
คูณสี่ ขอตั้งค่าภาพเหรอครับ ใช่ไหม เดี๋ยวเปิดดูให้ครับ นี่ครับนี่เนี่ย
มันรู้สึกอย่างไร เออข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อนข้างหน้าเพื่อนข้างหน้าเพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อน ผมลั่นนะเพื่อนผมลั่นนะเพื่อนผมไม่มีเบรกนะเพื่อน
เอ้ยจอด
จอดจอดจอดเพื่อนจอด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 เพื่อน
ลั่นนะเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ดิฟอยู่เพื่อน
เข้าบ้านมาแล้ว
ไม่ลังเห็นเพื่อน เอ้ยสาวเฮงสาว
แต่หรอวะข้าง นอกวงที่ยิง
You are now the proud owner of a Lamborghini.
ไม่รู้ว่าข้างหลังอะอยู่นอกวงยิงเรามา
เฮ้ยปั๊มยาอยู่นอกวงพี่ปั๊มยาอยู่นอกวง
ฮะ
ยังอยู่นอกวงอยู่ ได้ยินเสียงปั๊มยานอกวงพันยา
ผ่านนอกไปนู่นว่ะ
เออเรือบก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  หน้ากูเนี่ย
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนล่าเพื่อน
เอากูแล้ว
แรงเราชอบเพื่อน
You are now the proud owner of a Lamborghini.
จะระเบิดแล้วพี่ ระเบิดระเบิดระเบิด
มาเรือบอกให้หน่อยเพื่อน ผมดิฟนะเพื่อนผมดิฟนะเพื่อนเพื่อนยิงนะเพื่อน
พี่ก็มีแต่
โอ้ยไฟไฟไฟ ไฟวิกฤตอีกปะเนี่ย
โทษดีเพื่อนโทษดีเพื่อน เมื่อกี้เมื่อกี้ดิฟแล้วยางมันนี่เพื่อนยางมันเบิร์นเพื่อนไฟมันลั่น
ไฟวิกฤตใช่ไหม
พี่ปาดักไว้มันเข้าห้อง
เพื่อนดักขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน พุ่งมาไกลนะเพื่อนดัก
ดักสองลูกอะ
ไปเพื่อนไปเพื่อน
ไปเพื่อนเอง
ยิงคนเดียวสองแม็กระเบิด เดี๋ยวได้
เอ้า reload ไม่เสร็จ
พี่ยิงไปอีก ยี่สิบนัด
แน่ใจไม่ได้ยินเสียงอักเลย
ใช่
โทรเพื่อนเปลี่ยนรถเพื่อน
ไม่เป็นไรมันไม่ระเบิด
ประตูเปิดอ่ะ หึ
อะไร
ใครยิงมอท่า
ไม่ใช่สี่โฟ
ไม่ไม่กูปาระเบิดสติ๊กบอม
อ๋อเออมันเสียงเหมือนมอท่าเลยวะ
เสียงดังจังอะเสียงโคตรดัง ดูบ้านก่อนดิถ้าบ้านไม่มีน่าจะเป็นริมน้ำ
เทคนิคเยอะอีกแล้วเพื่อนเพื่อนเฮงอะ เทคนิคเยอะอีกแล้ว
คนก็เยอะอยู่นะ
ก็โดนเราจี้แรงมาไงเพื่อนกิจมันจะขึ้นในซีนละ
บ้านหนึ่งสามมาเพื่อนลองไปดูอะ
อืม
บนเคไม่เห็นเลย
บ้านหนึ่งสามหมอตั้งชื่อบ้านนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ มีคนจริงเพื่อนเรือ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 จอด
รออยู่เพื่อนรออยู่เพื่อนข้างหลังมาเติมหน่อยเพื่อน
ใช่ปะไม่ใช่นะ
โดดเพื่อนโดดเพื่อนโดดเพื่อน
เพื่อนเห็นกูยังวนริมน้ำอยู่เลย
ไม่เอ้ยมีรถจอด
เรือจอดว่ะ
มีรถจอดว่ะเฮ้ยโอ้
ไปช่วยไปช่วยเล่นหลังก่อนเล่นหลังก่อน
ไม่มาบ้าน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 บ้านที่น็อกกัน
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวิ่งเข้าบ้าน
ผมเจ็บหน้าบ้านนะเพื่อนผมเจ็บหน้าบ้านนะเพื่อน เพื่อน
หมดเลยเพื่อนยิงใครวะ
เพื่อน
เดี๋ยวข้างหน้า
มันยิงใครวะเมื่อกี้
ยิงตัวข้างหน้า
บักกี้นี่ไง เฮ้ย
โอ้โหกูหลับแม่งเอากูเม็ดเดียว
Watch out!
กูไปขวา
ไปจอดเพื่อน
Watch out!
เพื่อน
มีคนมีคนปะ
ผมดิฟนะเพื่อนเพื่อนเตรียมยิงนะเพื่อน
ชุบอยู่นะ
แต่เพื่อน
ไปกำลังนี้คน
ร้องไห้เลยอ่ะเพื่อนเห็นปะ
มีดอมมีดอมจอดดอมน้ำตาล
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน เฮ้ยเพื่อนรีเร็วรีเร็วหน่อยเพื่อนมาเขียวเพื่อนโดดเลยโดดเลย
ได้เลยได้ ไม่มาฟ้าก็มีไปเอามาฟ้าก่อนดิ
มาฟ้ามันเคลียร์ยากเพื่อนมันนอกวงเราไปกลางวงก่อนดิค่อยกลับมาเอานอกวงอ่ะ
เดี๋ยวมันจะออกแล้วเนี่ยมันจะออกแล้วพี่มันจะออกแล้ว
เออก็ช่างมันไปเอามาเขียวก่อนตามมาเพื่อนอย่าเถียงดิอย่าเถียงไอ้เจ้าดิเพื่อน
เงียบดิเงียบดิ
มันนั่งอยู่บนเรือเรือนปะวะ
เกลียดเสียงยังไง บ้านมีคน
รออยู่เพื่อน
เรือเรือเรือเพื่อนเพื่อนเรือมันเพื่อน
ตายเพื่อนตายบ้านข้างๆปะ
ไป
เอาตีเดิมเพื่อน
มันนั่งมันนั่งเรือเรือกับเพื่อน
ตีเดิมเลยเพื่อน
มาข้าง
ตีเดิมเลยเพื่อนตีเนี้ยจำได้ไหมเพื่อนตีเดิมเลยเนี่ย
เอ้า ตีเราไปเออจำได้แล้ว
ผมไม่น็อกว่ะเพื่อน
โอ้โหเก็บแรงนะเนี่ยดูทรงนะ
เจอไข่ยางแตกเลยเพื่อน
ชื่อเดิมหมดเลยเนี่ยเก็บแรงนะเนี่ย
เจ็บแรงดิเสียดายว่ะเฮ้ย น่าจะฆ่าเขาเร็วกว่านี้
อ้าว
เองมาเพื่อน
ล็อกได้เพื่อนถ้ามันโผล่อะบ้านนี้เลยเพื่อนหน้าต่างตรงนี้เลยอุ้ยมันตัว
บ้านไหนโทร
ด้านขวามีขวาง่ายกว่าพี่กิ้ว
ขวายิงเพื่อน
ชิวเพื่อนชิวเพื่อนชิวเพื่อน
อุ้ยตัวซ้ายยิงด้วยเพื่อนพี่กิตพี่กิตพี่กิต
ไม่ไม่ต้องชิดซ้ายเพื่อนผมคมซ้ายได้เพื่อน
ตัวโคมไม่มีแล้วตัวโคมไม่มีแล้วเพื่อนตัวโคมไม่มีแล้วเพื่อนพี่กิตชุบหน่อย
ลงซ้ายดิเฮงลงซ้ายดิเฮง ได้เพื่อนเล่นให้
โทษโทษเพื่อนโทษโทษโทษไม่ได้มองเพื่อนนึกว่าตรงนู้นน็อก
พี่กิตรถหลังมา
เพื่อนนะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมีคนมาเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่กิตไม่เป็นไรขึ้นมาก่อน
เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนติดติด
ไอ้เหี้ยมันถ้ามันดู stream คือมันจะหนีขึ้นมานะเว้ย
โอ้โหกูโดนได้ยังไงวะเนี่ย
ผมบอกเลย ถ้ามันดู stream มันหนีขึ้นมาชัวร์
โอ้ชัดเจนเพื่อน
ว่าแล้ว ควยสนันสตรีไหมเฮียกูจัดแม่งหมด
หน้าบ้านตัวหนึ่งพี่
หน้าบ้านยังไงเพื่อน
มันวิ่งตายไปแล้วไงตอนแรกมันวิ่ง
หน้าบ้านเพื่อน
สวยเพื่อน
ตอนแรกมันอยู่หน้าบ้าน
สวยเพื่อน
ควยคนไทยด้วยไอ้เฮียน่าเกลียดไปไอ้เฮีย
เพื่อนเพื่อน เจอเพื่อนเจอเพื่อนเหลือบ้านหลังนู้นสามตัวเพื่อนลากไปหนึ่งเพื่อน
เหลือเศษตัวหนึ่งเอ้ยเหลือเศษสองตัวดิ วิ่งบ้าวิ่งบ้านอื่นปะ วิ่งไหม
เอ้ยเมื่อกี้ตัวครบไปพลาด ตัวครบโดนลั่นเพื่อนเมื่อกี้
เฮ้ย โผล่อีกทีเพื่อน ตอนนี้ผมให้น็อกเลยเพื่อน
เอาเพื่อนหลับกันแล้วเหรอ
เร็ว <laughs>
ไม่พี่กิวหักขวาทันเว้ยแต่ก็ยังทันยันซีออไปเอาซ้าย
ไม่รู้เพื่อนเราไม่เกี่ยวนะเพื่อน เราทำเต็มที่แล้วเพื่อน แต่เราน็อกกับเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีคนออกหนีหลบความผิดแล้วเพื่อน
พี่กิวฉัน ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไงจะแค่เสียดายเฉยพี่กิวนั่งไปที่ขวาหักขวาทัน
ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะแต่แต่พูดต่อนะ
มีริมน้ำอีกวะ
ไม่ก็หักขวาทันไงเหมือนมันน่าเล่นขวาไงซ้ายมันไม่น่าเล่นแม่งเข้าบ้านไปแม่งก็โดนยิงเรา พอมันเยอะ
ตรงนี้พี่กิตตัวนี้
เป็นหนึ่งตัว
อ๋อ
เอ้ยน็อกน็อกตัวเองน็อกตัวเองน็อกตัวเองเด็กตัวนี้
ไปเจ็บพี่กิต
เสียงสอง
ผมก็กดให้พี่ได้ถ้าพี่จะเดินขึ้นไปเล่นนะ
ได้ละ
พี่ไฟไปมีริมน้ำอีกโท
เอาเดินเล่นไปดิพี่เกียวพี่เก็บ
มันไม่เห็นตัวเดิม
เข้าไหนวะ
โอ้โหน้ำมันเหลือตีดนึง
ไอ้รถบนหัวผม
ได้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  โทนี่รถผมพี่กิวพี่กิจจะถึงไหมเนี่ย
โอ้มันเคไม้กูถอยหลังถอยหลังเคไม้
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยภาพเดียวที่กูโดนเลยภาพนี้เลยเพื่อน
โอ้นอนอ้วนเลยเพื่อน
นั่นน่ะนอนอยู่ นอนอ้วนเลย
โอ้น้ำมันหมดเพื่อน
ตัวท้ายอยู่แถวนี้แหละเพื่อน
ขอปั๊มยากันนะเพื่อน
เลี้ยงกันไว้เพื่อนเลี้ยงกันไว้เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งซ้ำเพื่อน
คนไทยนะไปถามไป เก็บ
โอ้ยสโมกด้วย รอพี่เพื่อนพี่อยู่ไหนอ่ะ รอพี่ชาย
ไม่กดตายเลยยังมีหวังเหรอ
โอ้เพื่อนอยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ยมันมองแถวนี้
<laughs> มองหลอกหรือเปล่า
โอ้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่มองแถวเนี้ย เพราะมันไม่น่ามีตัวเดียวเพราะกูเห็นวิ่งสองตัว นั่นแน่
นั่นนั่นนั่นแน่แน่จะการลง
นั่นแน่
อยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างใต้เหรอเพื่อนอยู่ข้างใต้หรือเปล่า เดี๋ยวกูลื้อไอ้สัตว์
กินระวังลื่นโทษนะเพื่อน
ไปให้มันรู้แล้วรู้เลย
ระวังลื่นนะเพื่อน
เออธนาคาร
ไม่มีวะ
ธนาคารดูอะไรก็ไม่รู้พี่ นี่ใครเนตอ่ะ
ไอเน็ตใครอะ เน็ตเน็ตเน็ตคนอื่นนะไม่ใช่เน็ตเรานะ
อืม
เฮ้ยมีคน
ใช่
ไม่ใช่แล้วน
ทางนั้นอ่ะข้างล่างผมข้าง
เหรอใช่
ะ
ล่างผม แถวนี้แหละมันเนตใส่ผมมา เฮ้ยข้างบน
โตพี่อยู่ข้างล่างนะโท
อืม
ชิวชิวชิวโทชิวละชิวชิวชิววัดได้ บายปือถ้าไม่โดนเน็ตอะ
อุ๊
ชิวๆไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงไม่ถึง
ตั้ม
เดินวัดให้ด้วยมา
อ่ะวัดเดี๋ยววัดเราโชว์ไปหน่อย
ขาดอีกเยอะ
ต้ม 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 สวยเพื่อน
แม้ไม่อยากจะขอ
โอ้ สิบสามแต้มว่ะ
ไม่ขอให้ไม่ไป